ซึ่งก็จะมีน้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอย พริกไทยพริกไทยนะครับพริกไทย เอาละครับสวัสดีก็อยู่กับ Dayzxc นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผม กูต้องมาทำสำเนียงอย่างนี้เลยเหรอวะโอเคนะครับ วันนี้เราก็จะไปทำไข่เจียวกินกันนะครับ ซึ่งจะเป็นไข่เจียวสไตล์ของกูนะครับโอเคอย่างแรกที่ต้องเตรียมเลยคือหนึ่งนะครับถ้วย ขนาดประมาณนี้แหละโอเค ครับถ้วยแล้วก็จานนะครับเอามาตักข้าว เสียงดังวะจานนะครับจาน โอ้ยนิ้วกู โอเคนะครับจากนั้นเนี่ยก็เอามาวางไว้ตรงนี้ โอ้ย ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะไปเอาไข่ไก่มานะครับจากตู้เย็น หนึ่งหรือสองฟองโอเคเอาสองฟองนี้มา เป็นไรวะ ช่างมันนะครับไม่ผมไม่สนนะครับจะกินหมดนะครับหิวแล้ว ข้าวเที่ยงกูยังไม่กินเลย ปิดสนิทแล้วเนาะ โอเค นะครับมาอย่างแรกก็คือเรามาเปิดเตาแก๊สกันนะครับ มันสุดแล้วเหรอไอ้ โอเคนะครับเปิดเตาแก๊สกันแล้วนะครับไม่ต้องเปิดแรงนะครับผม จากนั้นเราก็เอากระทะมาวาง ครับกระทะพับจีนะครับกระทะพับจีอูเฮียอะไรเนี่ย โอเคนะครับอย่างแรกคือตอกไข่เดี๋ยว จานไว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปตักข้าว โอเคมาอย่างแรกนะครับก็คือการตอกไข่นั่นเองนะครับ ซึ่งกูนั้นตอกไข่มือเดียวไม่ค่อยเป็น ใช่ครับตอกมือเดียวไม่ค่อยเก่งโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตอกไข่ก่อนนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับจากนั้นแล้วก็ เดี๋ยวต้องเอาเครื่องปรุงอื่นมานะครับซึ่งก็จะมีน้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอย พริกไทยพริกไทยนะครับพริกไทยแล้วก็ ที่อะไรอีกอ๋อรสดีนะครับรสดีรสดี ร้อนชิบหายเลยเฮียวันนี้ กูต้องมาทำสำเนียงอย่างนี้เลยเหรอวะ โอเคมานะครับอย่างแรกเลยคือน้ำมันหอยนะครับใส่น้ำมันหอย ไม่เปิดยากเว้ย นะครับก็เรียกว่าการทำสไตล์บ้านๆนะครับลงทุนเองจับกล้องเองนะครับ โอเคเยอะเยอะเยอะละเยอะแล้วนะครับเยอะแล้วประมาณนี้ก็พอนะครับประมาณนี้ก็พอ โอเคเอาไปเก็บ จากต่อไปนะครับก็ พริกไทยพริกไทยเฮียอะไรล่ะ รสดีนะครับรสดี รสดี โอเคประมาณนี้ก็พอนะครับ ไปเอาเค็มเกินไป พูดเหมือนคนใต้เลยเว้ยกูพูดเหมือนคนใต้เลยเหมือนพูดเหมือนสำเนียงฝรั่งเพิ่งมาไทยเว้ย โอเคนะครับมา ใส่พริกไทยลงไปนิดนึงโอเค ร้อนเว้ยไม่งร้อนวันนี้โอเคเช็ดชิวเช็ดชิวนะครับเช็ดชิวเช็ดชิวนะครับเช็ดชิว โอ เค เช็ดหน้าก่อนร้อน โอเคจากนั้นนะครับก็เปิดเตาแก๊สเลยนะครับ โอเค ไฟประมาณนี้นะครับโอเค จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับนี่ใส่น้ำมัน มะกอกนะครับใส่น้ำมันมะกอก ใส่น้ำมันพืชนั่นแหละ โอเคมา โอ้ ใส่เยอะไปไหม ไม่เยอะโอ้ยไม่เยอะแล้วครับ โอเคแล้วก็คนรอบๆกันนะครับ โอเค ครับระหว่างนี้เราก็ตีไข่รอนะครับลำบากกูนะครับที่กูต้องมาใช้มือเดียวในการตีอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะตกไอ้เหี้ย ตีเบาๆก่อนกูตีเบาๆก่อน เดี๋ยวแม่งตกลงไปนี่กูไม่ได้แดกนะกูต้องมาทำใหม่ โอเคนะครับตีให้มันเข้ากันจนฟองขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยเทลงไป มานะครับเสร็จแล้วเราก็ลองดูนะ โอเคนะครับอย่างนี้ถือว่าได้แล้วนะครับจากนั้นก็เทลงไปเลย โอเค โอเค ร้อนว่ะไอ้ที่วันนี้ แดดก็ร้อนไอ้ที่แม่งฤดูร้อนแล้วด้วยประเด็น โอเคนะครับ มันฟูเลย นะเขาเรียกว่าการทำไข่เจียวแบบ professional นะครับ ลงกระทะแล้วแม่งฟูเลยโอเค กูเอาให้มันตกลงมารอบๆก่อน นะครับ ถามว่าผมเพิ่งทอดไข่เจียวครั้งแรกไหมไอ้ที่กูทอดมานานแล้วครับแต่กูพลิกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ได้ไงกูทำไม่ค่อยเก่งอ่ะ นั่นแหละ ต้องพูดสำเนียงแบบนี้คนดูถึงจะชอบไม่รู้ชอบหรือเปล่าแต่กูจะทำสำเนียงอย่างนี้นะครับ นี่ไข่เจียวเรียงอ้อยไข่เจียวเรียงอ้อยนะครับ ไข่เจียวเรียงอ้อย โอเค เราจะสุกแล้วนะครับ อย่างเงี้ยโอเคสุกแล้วปิดแก๊สโอเคอู้ควันขึ้นเลย ควันขึ้น นะโอเค มาจากนั้นก็ไปตักข้าวกินนะครับ ชื่อพับพีอยู่ไหนวะที่ตักอ๋อที่ตักข้าวอยู่นี่นะครับที่ตักข้าว โอ้ย นะครับที่ตักข้าวนะครับเราก็ตักไปเลยนะครับ กูจะลงคลิปนี้นะครับ สักตอนดึกๆนะครับ คนดูจะได้มาด่ากู <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับ หยอกหยอก โอเคมา แม่งข้าวเหลือน้อยซะด้วยประเด็น สักนิด เอานิดก็พอ โอเค โอเค มันยังน้อย มันยังน้อยเหมือนเดิม กูเอาต้องมาตักอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย โอเคมา ตักอีกก็ได้นะครับ อ่ะ เราต้องกินให้เพียงพอต่อวันนะครับ โภชนาการ เอาทิ้งไปเลย แล้วกูจะทิ้งไอ้นี่ทำไมวะ กูจะทิ้ง แล้วกูจะทิ้งทัพพีลงทำไมวะ โอเคมา โอเค มา เดี๋ยวตักลงเลย โอเคนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็เอาส้อมกับช้อนมานะครับ ยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอ เราก็ต้องไปเอาซอสมะเขือเทศ มีหรือเปล่า กูอยากกินกับซอสมะเขือเทศ ไม่มีวะ แม่งไม่มีเลย อ่ะ ช่างแม่ง อ่ะ ช่างแม่งเลยกัน กูไม่อยาก กูไม่กินละ โอเคนะครับ ไป เราไปกินกัน เก็บอุปกรณ์กัน โอเค ไป เราไปกินกันนะครับ โอเคมานะครับ ถึงแล้วนะครับ ซึ่งผมจะมากินให้ดู ทำพูดสำเนียงปกติก็ได้อะ โอเคนะครับ เดี๋ยวกินให้ดู กับข้าว ไข่เจียวกับข้าวร้อนๆนะครับ โอเค อร่อยครับ อร่อย อร่อย กินแล้วกูขี้แตกเลย <laughs> หยอกหยอกนะครับ ก็อย่าสไตล์กู โอเค นะครับ อร่อย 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 เออ นั่นแหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ลืมกดกระดิ่งจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ กูไม่มีอะไรทำ โอเค